มัน ลองใจดูเธอนะ ขวัญใจ จักรยานกับมอเตอร์ไซค์อันไหนปลอดภัยกว่ากัน รถพี่ช้ากว่า ทุกคนคือว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ดี จี ทู หรือว่า ดี จี ไฟว์ พี่อันนี้ ดี จี ทู หรือว่า ดี จี ไฟว์ ดี จี ห้า ดี ดี จี ไฟว์ เองครับผมทุกคนดู โอ้โห ทุกคนหาดูได้ยากมากครับผมทุกคนนี่ Honda ตรงรุ่นตรงสเปคด้วยครับผมทุกคนนี่ อันนี้ผมพาทุกคนมาดูพี่น้อยกำลังประกอบล้อด้วยครับนี่ โอ้โห
พวงมาลัยซิ่งนะ
นี่ พี่เต้กำลัง โอ้โหพวงมาลัยซิ่งด้วย คนดู โอ้โห roll bar เต็ม
หัวหัวเว้ย โต
roll bar เต็มระบบเลยครับผมทุกคนดูดิ พระเจ้าทุกคนดูเบาะทุกคนผมบอกเลยแค่เบาะก็ปาไปเท่าไหร่แล้ว ทุกคนดู roll bar ด้วยดู พวงมาลัยด้วยทุกคนดูเกียร์ธรรมดาครับผม หาดูได้ยากมากตรงรุ่นตรงสเปคครับผมเครื่อง โหปั๊มด้วย โหเครื่องฝาแดงทุกคนก็รู้อยู่ฝาแดงนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ทุกคน อันนี้ไม่ธรรมดาครับผม โหเต็มระบบครับผมทุกคน